สนับสนุนโดย แกรนด์สปอร์ต
ยี่สิบแปด มีนาคมถึง สาม เมษายนนี้ ร้อนนักมาพักร้อนให้อิ่มท้องกัน มาอิ่มอร่อย ดับร้อนในงาน ลิ้นติดโปรแฟร์ อิ่มหนำสำราญ หกหก มหกรรมอาหารแห่งตำนานความอร่อยกว่า หนึ่งพัน เมนู พร้อมโปรดับร้อนให้คุณได้ฟินกันแบบจัดเต็ม ที่ชั้น G ศูนย์การค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าและยังมีร้านค้าบางส่วนที่จะไปให้นักช็อปนักชิมโซนแถวนั้น ได้เดินเลือกฟินของอร่อยกัน ได้ที่ชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ ปลายเดือนมีนาคมนี้กรุงเทพจะต้องลุกเป็นไฟ เพราะอากาศหน้าร้อนที่ว่าพีคสุดแล้ว มาเจอกับเทศกาลดนตรีร็อกสุดเดือดอย่าง Be Here Now Rock Frenzy Live in Bangkok สองพันยี่สิบสาม ที่มาพร้อมกับ line up สุดร้อนแรง จะต้องยิ่งร้อนระอุอย่างแน่นอน เท่านั้นยังไม่พอทางผู้จัด Be Here Now ยังเปิดโผอีกหนึ่งสุดยอด วง emo punk รุ่นใหญ่จากเมืองเซนต์หลุยส์รัฐมิสซูรี เจ้าของเพลงฮิตที่แค่ได้ยินชื่อก็ทำเอาคอ emo สั่นจนใจเต้นอย่าง Story of the Year วงดนตรีที่ถูกยกให้เป็นอีกหนึ่งวงที่แสดงสดได้มันที่สุดในโลก ซึ่ง confirm แน่นอนแล้วว่าจะมาร่วมระเบิดความเดือดบนเวทีนี้แบบจัดเต็มด้วยเช่นกัน และความพิเศษของงานนี้ Be Here Now ยังมอบเซอร์ไพรส์อีกเซตใหญ่ให้กับชาวร็อกไทย ด้วยการคว้าวงป๊อปพังระดับตำนานของไทย ผู้มาก่อนการที่ห่างหายไปเกือบ ยี่สิบ ปี และเพิ่งกลับมาอีกครั้ง พร้อมผลงานเพลงใหม่อย่างวง Monkey Pants มาร่วมแจมเพิ่มความร้อนแรงบนเวทีคอนเสิร์ตครั้งนี้ให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันอีกด้วย list ตัวตึงระดับตำนานอัดแน่นขนาดนี้ บอกเลยว่าเวที Rock Frenzy Live in Bangkok สองพันยี่สิบสาม อย่างเดือดแน่นอน สายร็อกตัวจริงต้องไม่พลาดเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลดนตรีสุดมันแห่งปีครั้งนี้ รีบไปตำบัตรกันให้ไวทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ทิคเก็ตเมลอน ดอท คอม สแลช บี เฮีย นาว สแลช ร็อกเฟนซี่ไลฟ์ บี เค เค บัตรเรกูล่าราคา สองพันหกร้อย บาท และสามารถซื้อบัตรได้หน้างาน at door ราคา สามพันสองร้อย บาท จากนั้นก็เตรียมตัว เตรียมคอ เตรียมมือให้พร้อม แล้วไปโยกไปตะโกนไปมันกันให้ไฟลุก ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ณ เจ เจ มอลล์ ชั้น หก ตั้งแต่ สิบเจ็ด นาฬิกาเป็นต้นไป สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บี เฮีย นาว ที เอช
ช่วงสุดท้ายของ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้เราคุยกับแขกรับเชิญที่เธออยู่ที่เวียนนาประเทศออสเตรียในขณะนี้ คุณพีรดาสุขรพันธ์น้องโอโย น้องโอโยเมื่อสักครู่เรากำลังคุยถึงทุกคนรู้จักแล้วล่ะ Dancing with the Baker ทุกคนดีใจไปด้วยกับโอ้ยทางการเวียนนาก็ชวนเจ้าของเนี่ยเดินทางไปที่เวียนนานะเขากำลังพัฒนาอะไรใหม่ๆ คุณใช้ชื่อโครงการนี้ว่า Taste Vision
ค่ะ
ชื่อนี้มาจากไหนฮะ
ก็ชื่อนี้นะคะ ก็เป็นเราเรามองนอกจากในอดีตที่ผ่านมาที่เราผ่านอะไรต่างๆมามากมายค่ะ ทั้งเอ่อคำตอบรับอย่างดีจากลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าในทุกๆวันน่ะ เราก็มองไปถึงข้างหน้าค่ะ ในอนาคตว่าเราจะทำยังไงพัฒนายังไงให้เอ่อของที่เรามอบสู่ลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น ได้สู่ผู้บริโภคได้ดียิ่งขึ้น เรา vision เรามีในทุกๆวันนะคะ เราก็ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันก็เกิดจากเอ่อเราต้องการส่งมอบให้ทุกคนอ่ะได้ได้ทานอาหารที่มันสามารถพัฒนาตัวเขาเองได้ พัฒนาคนที่อยู่รอบๆข้างเขาได้ค่ะ เลยออกมาเป็น Taste Vision ค่ะ
อืมชื่อนี้เอ่อโอโยเป็นคนคิดหรือว่าไตรฮะ
คุณไตรคิดค่ะ
ความตั้งใจของทั้งคู่ก็คืออยากเอาอาหารไทยคนไทยความสามารถของคนไทยในมุมของ
ค่ะ
อาหารที่พวกคุณคนรุ่นใหม่ใช้คำว่า Food Tech Startup
ค่ะ
นะครับให้ไปทั่วโลกให้ได้ อย่างที่เวียนนาเขาสนใจเรื่องของแป้งเสริมอาหารดัชนีต่ำมันคือหัวใจของ Food Tech Startup ที่คุณคิดค้นขึ้นมาถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็ที่เอ่อ Taste Vision ที่เวียนนาค่ะ เราตั้งใจที่จะทำให้เอ่อบริษัทที่เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มในการส่งออกเทคโนโลยีไทยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วตัว Innovation ของเราเนี่ยถูกพัฒนาที่ประเทศไทยนะคะ ที่เอ่อเรามีส่วนพัฒนาผลิตภัณฑ์ของบริษัทอยู่ที่อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยนะคะ แล้วก็เราก็นั่นคือเป็นเหตุผลว่าเราจึงยืนยันที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราต่อไปที่ประเทศไทยเรื่อยๆนะคะเราก็จะใช้บริษัทที่ออสเตรียเนี่ยเป็นประตูส่งออกเทคโนโลยีจากไทยไปทั่วโลกค่ะ
จริงๆการทำงานร่วมกันที่ออสเตรียเป็นไงบ้างครับดีไหมฮะ
ค่ะ ก็ในในช่วงแรกๆอะค่ะ จริงๆแล้วทุกคนก็จะเดินมาถามว่า เอ้ย แล้วทำไมถึงเป็นออสเตรีย คิดยังไงถึงกล้าที่จะไป คือมันเหมือนมันเป็น opportunity ที่มันเข้ามาหาเราอะ
ครับ
เขาเคาะประตูถึงหน้าบ้านอะ แล้วทำไมเราถึงจะไม่ไป
แต่คุณผู้ชมจำชื่อนี้ไว้จำชื่อ Taste Vision ไว้จำชื่อคุณโอโยคุณพีรดาสุพรพันธ์และคุณไตรศาสตวัฒนาไว้รวมทั้งเอ่อ Dancing with the Baker ซึ่งวันนี้ถ้าคุณนึกถึงคุณลองคุณลองทานดูเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอไว้ให้ลองไปทานแล้วคุณจะได้เห็นว่าหัวใจของพวกเขานะครับนิยามของพวกเขาที่ทำขนมปังให้เป็นขนมปังที่อุดมไปด้วยประโยชน์จนกระทั่งต่างประเทศสนใจและพวกเขาและเธอกำลังจะก้าวไปสู่ในระดับโลกเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าเรื่องราวของเธอน่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่อยากไปสู่ความฝันถ้าผมอยากถามในช่วงท้ายๆนี้ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาคุณว่ามันง่ายหรือยาก
โอ้โฮ จริง ๆ ที่เล่าไปเรื่องว่าโควิดเวฟแรกเราผ่านมาได้ด้วยดีอย่างเงี้ยค่ะ จริง ๆ อะ ระหว่างทางมันไม่ได้ดีเลยนะคะ จนมาถึงตั้งแต่โควิดเป็นต้นมา
อืม
มันไม่ได้ดีเลยค่ะ แค่ว่าบาง
นะ
บ แค่ว่าบาง บางอย่างอะ ที่ ที่เราได้ยินมาจากคนอื่นว่าเขาทำได้ดีอะ แต่ว่าเรื่อง เรื่องระหว่างบรรทัด เรื่องที่อยู่เบื้องหลังจากนั้นอะคือเราไม่มีทางรู้หรอกค่ะ
อืม
ซึ่ง
อืม
ถามคนที่ผ่านมาค่ะ มันยากมากๆจริงๆ ค่ะ
ครับแต่คุณผ่านความยากมานั้นด้วยอะไร
ค่ะ น่าจะต้องกลับไปที่เดิมว่าเราในแต่ละวันมันมีปัญหาให้ ให้เราแก้ให้เรา solve อยู่ทุกวันนะคะ แต่ว่าสุดท้ายเราต้องวางเป้าหมายเป็นใหญ่อะค่ะ คืออย่าไป อย่าไปถูก distract อย่าไปถูกรบกวนด้วยสิ่งที่มันเข้ามาระหว่างทางมากนักค่ะ ก็
คือเป้าหมายต้องชัดเจน
เป้าหมายชัดเจนถูกต้อง
นอกจากเป้าหมายชัดเจนถ้าถามว่าทั้งโอโยทั้งไตรเป็นคนขยันเนี่ย ใช้คำพูดนั้นได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ ผสมกับบางทีเราก็อยากจะเป็นคนขี้เกียจบ้างค่ะ มันก็อาจจะมีการดีไซน์อะไรบางอย่างที่ทำให้เราไปถึงจุดหมายได้ แต่ว่าในขณะเดียวกันอ่ะ เราก็ต้อง เราก็ต้องขยันไปด้วยค่ะ มัน มันคือการแบบ
ต้องขยันมากๆต้องมุ่งมั่นมากๆแล้วก็ยึดเป้าหมายเป็นหลัก
ใช่
เขาใช้คำว่าคุณเป็นคนไม่ยอมแพ้ได้ไหม
ค่ะ ได้เลยค่ะ
อืมอืมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นส่วนผสมส่วนประกอบที่ทำให้คนคนหนึ่งจะก้าวสู่คำว่าความสำเร็จได้คุณโอโยอยากจะฝากเลยสุดท้ายให้กับคนที่ชมเราพูดคุยอยู่ในวันนี้ครับเชิญครับ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณทางรายการมากๆเลยนะคะ ที่ได้เปิดพื้นที่ให้สตาร์ทอัพเล็กๆอย่างเรานะคะ ในการที่จะมา อ่า แชร์ความฝันแล้วก็mission ของเราให้ประสบความสำเร็จไปได้นะคะ สำหรับท่านผู้ชมนะคะ ถ้าจริงๆอยาก คือตอนนี้พิรดาอยู่ที่ออสเตรียเนาะ มาคนเดียว เป็นผู้หญิงคนเดียวที่ไม่ ไม่รู้จักใครเลยที่นี่ แทบ คือไม่มีเพื่อนเลยอะที่นี่ แต่ว่าก็คือเราสร้างเองใหม่ได้ทั้งหมดค่ะ คือมันขึ้นอยู่กับว่าเราอะตัดสินใจที่จะทำมันหรือเปล่า ชีวิตของแต่ละท่านเป็นของทุกคนอยู่แล้วอะ คือมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราจริงๆค่ะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้จากแดนไกลนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยครับผมเชื่อว่าวันนี้เรื่องราวของโอโยเรื่องราวของไตรจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่ฟังเราพูดคุยจริงๆวันนี้เวลาทางไทยทีวีสีช่องสามหมดลงแต่เพียงเท่านี้แต่คุณผู้ชมยังสามารถจะชมการพูดคุยของผมและคุณพีรดาได้เพิ่มเติมทาง YouTube Channel ที่ Search Group Official ที่ขึ้นหน้าจอของท่านในขณะนี้และตอนนี้คุณผู้ชมอยากจะลองดูฝีมือของเธออยากจะรู้ว่า Dancing with the Baker ขนมปังที่อุดมไปด้วยประโยชน์อาจจะลดน้ำหนักคุณได้จะทำให้สุขภาพคุณดีขึ้นได้จริงหรือไม่ลองสั่งมารับประทานดูได้ วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราอีกครั้งหนึ่งพีรดาสุพรพันธ์น้องโอโยครับขอบพระคุณครับขอให้อยู่ที่เวียนนาออสเตรียอย่างปลอดภัยและมีความสุขนะครับวันนี้เวลาหมดลงแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมการพูดคุยของผมและแขกรับเชิญในวันนี้ขอทุกท่านมีแรงบันดาลใจคืนนี้ขอทุกท่านนอนหลับฝันดีด้วยราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ